ตำนานที่ยังคงอยู่ Honda Dream 110 Super Cub 2026 Honda Dream 110 และ Super Cub ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการเดินทางที่อยู่คู่กับผู้ใช้รถจักรยานยนต์ไทยมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกจนถึงปัจจุบัน ความทนทานความประหยัดและดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้รุ่นนี้ครองใจคนทุกเพศทุกวัย และในปี 2026 Honda ได้ยกระดับตำนานนี้ขึ้นอีกขั้น กับการพัฒนาใหม่ที่ยังคงกลิ่นอายดั้งเดิม แต่เพิ่มความทันสมัยและตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดียิ่งขึ้น ดีไซน์ที่ผสมผสานความคลาสสิกและโมเดิร์น Honda Dream 110 Super Cub 2026 ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถครอบครัวที่คุ้นตา ไฟหน้าทรงกลมสไตล์เรโทรที่ถูกปรับใหม่ด้วยเทคโนโลยี LED ให้ความสว่างและประหยัดพลังงานมากขึ้น ตัวบอดี้โค้งมนลงตัวสะท้อนความคลาสสิกที่ไม่เคยหายไป แต่เพิ่มรายละเอียดเส้นสายที่ดูทันสมัยมากขึ้น เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับการนั่งได้อย่างสบายทั้งผู้ขับและผู้ซ้อน รวมถึงสีสันใหม่ที่โดดเด่นมีทั้งโทนเรียบหรูและโทนสดใสสำหรับคนรุ่นใหม่ทำให้รถรุ่นนี้สามารถสะท้อนตัวตนได้หลากหลายกลุ่ม สมรรถนะเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง หัวใจสำคัญของ Honda Dream 110 Super Cub 2026 คือเครื่องยนต์ 110 cc 4 จังหวะที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น พร้อมระบบหัวฉีด PGM-FI ที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันและปล่อยไอเสียน้อยลง เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและต่างจังหวัด การตอบสนองของเครื่องยนต์ทำได้อย่างนุ่มนวล ให้กำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ทุกสถานการณ์ อีกทั้งยังคงจุดเด่นด้านความทนทานและบำรุงรักษาง่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใช้ Honda Dream และ Super Cub มั่นใจมาตลอดหลายทศวรรษ เทคโนโลยีและความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้น แม้จะเป็นรถครอบครัวขนาดเล็กแต่ Honda Dream 110 Super Cub 2026 ก็ไม่ลืมใส่ฟังก์ชันที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกขึ้น เช่นหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัลผสมอนาล็อก ที่อ่านค่าง่ายและให้ข้อมูลครบถ้วน ระบบสตาร์ทมือไฟฟ้าควบคู่กับสตาร์ทเท้าเพื่อความมั่นใจ ระบบเบรกที่ได้รับการปรับปรุงให้มั่นคงมากขึ้น รวมถึงตะกร้าหน้าและที่เก็บของเสริมตามสไตล์รถครอบครัวที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง สิ่งเหล่านี้ทำให้รถรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงตำนานที่อยู่บนถนน แต่ยังเป็นเพื่อนคู่ใจที่ช่วยเติมเต็มการใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริง ความคุ้มค่าที่ไม่มีวันตกยุค Honda Dream 110 Super Cub 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถที่สร้างภาพลักษณ์ แต่ยังคงเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าสำหรับทุกครอบครัว ด้วยราคาที่เข้าถึงง่ายความประหยัดน้ำมันที่เป็นเลิศความทนทานที่พิสูจน์มาแล้วหลายรุ่น และดีไซน์ที่อยู่เหนือกาลเวลาทำให้รถรุ่นนี้ไม่เพียงตอบโจทย์ด้านการเดินทาง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ความน่าเชื่อถือและความผูกพันของคนไทยกับ Honda อย่างยาวนาน